ข่าวความคืบหน้าสถานการณ์น้ำรอบสัปดาห์ที่บวรราชธานีอโศกระหว่างวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานการณ์น้ำมีท่าทีลดลงในหลายๆจุดของชุมชนค่ะ สมณะถักบุญอาจิตะปุญโญ ได้ให้ข้อมูลสถานการณ์น้ำในรอบสัปดาห์นี้ดังนี้ค่ะ ระดับน้ำมูลเริ่มล้นตลิ่งวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบันค่ะ ปีนี้น้ำล้นตลิ่งสูงสุด เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ในวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคมระดับน้ำลดลง เก้า เซนติเมตร และตั้งแต่วันที่ ห้า และวันที่ หก ตุลาคม น้ำได้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง เซนติเมตรทางกรมชลประทานคาดว่าน้ำจะสูงขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร และจะค่อยๆลดระดับลง ถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มค่ะ จากสภาวะน้ำท่วมที่ชาวชุมชนประสบอยู่ตอนนี้ แม้จะลำบากอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากนัก เมื่อมองมุมของนักปฏิบัติธรรมแล้ว การได้ฝึกอยู่อย่างลำบากขึ้นบ้าง ถือได้ว่าได้ฝึกฝนเพิ่มขึ้นได้บำเพ็ญบารมีเพิ่มขึ้นค่ะ วิถีชาวชุมชนก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้าง เมื่อต้องอยู่กับน้ำบ้าง อยู่บนบกบ้าง สีสันชีวิตก็เปลี่ยนไปตามกาละค่ะ แม้ชาวบ้านราชจะพึ่งตนเองได้มาตลอด และในภาวะเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมเช่นนี้ สังคมก็ไม่เคยทอดทิ้งเรามีความห่วงใยจากหน่วยงานภาครัฐและบ้านใกล้เรือนเคียงเสมอมา เมื่อวันศุกร์ที่ หก ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ก็ได้มีการมอบถุงยังชีพจากนายกเทศมนตรีตำบลบุ่งไหม นายปรีชาเงินหมื่น พร้อมเจ้าหน้าที่อบต.ได้มามอบถุงยังชีพแก่ชาวชุมชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมตามคุ้มต่างๆหนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือน ที่ชั้นล่างเฮือนศูนย์ศูนย์ มีนายดินดอนตั้งใจจนและทีมงานอสม.บ้านราชให้การต้อนรับค่ะ ชาวชุมชนราชธานีอโศกขอขอบคุณความห่วงใยจากเจ้าหน้าที่อบต.บุ่งไหม มาณที่นี้ค่ะ แล้วพบกับความคืบหน้าสถานการณ์น้ำบ้านราชอีกครั้งในสัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
คือน้ำใจคนไทย แบ่งทุกข์แบ่งสุขกันได้เด็กเล็กหญิง มาสร้างผลร่วมกัน รังสรรค์บ้านเมือง ประเทืองประทีปไทย
ข่าวกิจกรรมวันบวร บวรราชธานีอโศก ประจำวันจันทร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้สถานการณ์น้ำในบ้านราชก็ค่อยๆลดระดับลงไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ปีนี้น้ำท่วมขังไม่มาก พายุก็ไม่เยอะ น้ำเพียงแค่มาเตือนให้เราไม่ประมาท มีเวลาได้ตรวจตาตัวเองว่ามีข้าวของสะสมเกินความจำเป็นไหม เราเพียงแค่อาศัยหรือมีอาลัยในข้าวของ มิฉะนั้นชีวิตก็จะหลงวนไปกับการมีข้าวของมากแต่ไม่ได้ใช้ค่ะ เอาละค่ะมาพบกับกิจกรรมวันบวรกันค่ะว่าแต่ละคุ้มสีไปร่วมบำเพ็ญที่ไหนกันบ้าง เริ่มที่สีชมพูค่ะไปช่วยกันกรอกดินใส่ถุงเพาะชำที่สวนไวพลังบ้านคำกลาง เพื่อเตรียมไว้สำหรับเพาะพริกมะเขือ ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อม หลังจากน้ำลดลงแล้วแต่ละสวนในบ้านราชก็จะมีต้นกล้าพริกมะเขือพร้อมปลูกค่ะ สีส้มไปช่วยกันขนย้ายภาชนะจากชั้นบนเฮือนอย่างกินนำไปเตรียมไว้ใช้ที่อุทยานบุญนิยมในเทศกาลกินเจที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ ซึ่งแต่ละคุ้มสีก็ได้ส่งตัวแทนมาช่วยกันขนย้าย เนื่องจากคุ้มสีส้มมีแต่ผู้อายุยาว ซึ่งต่างก็ไปช่วยงานหันเตรียมอยู่ที่เฮือนอย่างกินค่ะ สีเหลืองสีม่วงและสีแดงสามสีรวมพลังกันไปช่วยกันทำห้าสอที่อุทยานบุญนิยม ทั้งสถานที่ทำขนมปัง สถานที่หั่นเตรียม สถานที่พัก และบริเวณด้านหน้าร้านค่ะซึ่งช่วยกันล้างท่อระบายน้ำค่ะ ในปีนี้ทางอุทยานจะเริ่มเปิดขายอาหารเจล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม โดยเริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น เรียกว่าช่วงเทศกาลกินเจมาฝากท้องที่อุทยานบุญนิยมได้ทั้งวันเลยนะคะ และพิเศษสุดค่ะในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า ทางร้านได้จัดโรงบุญอาหารเจ บริการอาหารฟรีแก่ผู้ที่มารับประทานที่ร้านค่ะ ซึ่งแยกออกมาจากส่วนที่ขายตามปกติ นอกจากนี้ยังมีน้ำผักปั่นบริการฟรีทั้งทานที่ร้านและนำกลับไปด้วยค่ะ โดยลูกค้าสามารถนำภาชนะของตัวเองมาใส่น้ำผักปั่นกลับไปทานได้ฟรีๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็นับถอยหลังสู่เทศกาลกินเจที่อุทยานบุญนิยมนะคะ ก็เหลืออีกเพียง หก วันเท่านั้น ที่เทศกาลกินเจที่อุทยานบุญนิยมจะเริ่มขึ้น หลังจากที่ห่างหายไป สาม ปี เนื่องจากสถานการณ์โควิด ซึ่งช่วงนั้นเราจัดกันแบบเล็กๆค่ะ ญาติธรรมท่านใดที่จะมาช่วยงานก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ จะพักที่ร้านหรือจะพักในชุมชนก็มีรถรับส่งค่ะ กิจกรรมวันบวรสำหรับสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ข่าวการเตรียมจัดงานเทศกาลกินเจที่บวรราชธานีอโศกได้มีการตื่นตัวของชาวชุมชนมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมในการจัดงานในเทศกาลกินเจปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อย่างคึกคักค่ะเทศกาลกินเจที่จะเริ่มจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ร้านอาหารอุทยานบุญนิยมร้านสหกรณ์บุญนิยมและห้างสรรพสินค้าสุนีนั้นได้มีการประชุมเตรียมงานกันถึงสองครั้งเพื่อกำหนดหมายแบ่งคนทำงานในแผนกต่างๆสถานที่ที่จะไปทำงานการขนย้ายของต่างๆรวมถึงการเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านเพื่อให้การจัดงานมีความลงตัวมากที่สุดและเพื่อเป็นการเผยแผ่อาหารเจของนักมังสวิรัติให้คนทั่วไปได้เรียนรู้ลดละการกินเนื้อสัตว์เพื่อเป็นการสร้างอธิศีลให้แก่คนในสังคมอีกด้วยค่ะในวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ร้านอาหารอุทยานบุญนิยมจะมีการจัดโรงบุญแจกอาหารเจเป็นวันแรกในวาระสำคัญวันนวมินทรมหาราชเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอันเป็นที่รักยิ่งของพสกนิกรชาวไทยค่ะ การเตรียมความพร้อมด้านวัตถุดิบผักหลากหลายชนิดได้เตรียมปลูกไว้รองรับงานเทศกาลกินเจโดยเฉพาะเช่นผักบุ้งแก้วมะละกอพริกและผักอีกหลายชนิดเพื่อให้ลูกค้าได้รับประทานอาหารเจได้อิ่มท้องด้วยผักไร้สารพิษให้ได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ อุทยานบุญนิยม พร้อมที่จะเปิดบริการมหกรรมงานเจปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ข่าวประชุมเครือแหกสิกรรม เตรียมงานเจ ช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านสมณะฟ้าไทยสมชาติโก ได้เป็นประธานในการประชุมเครือแหกสิกรรมพืชผักผลไม้ไร้สารพิษ ณ อุทยานบุญนิยม
ที่ท่านมาประชุมกับพวกเราก็จะชี้แนะค่ะให้พวกเราเจริญขึ้นนะคะให้รู้จักปฏิบัติธรรมถ้าเราอยู่ในศีลห้าหรือว่าขอบเขตของพวกเราไม่อยากไม่ขี้โลภไม่อะไรตลาดของเราก็จะอยู่ได้ก็วันนี้พิเศษท่านก็ได้นำเมล็ดพันธุ์มาแจกให้กับเครือแหด้วย
อืม อืม
เพราะว่า ตอนนี้เมล็ดพันธุ์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ เกษตรกรเครือแหของเราก็ต้องซื้อหา แต่ว่าวันนี้ท่าน เอามาแจกเป็นจำนวนมากเลยนะคะ หลายชนิดด้วย
อืม
แล้วแต่ละชนิดก็เยอะด้วย
มีตัวอย่างไหมคะ อย่างเช่น
ก็จะมีผักวันนี้จะมีผักชีลาว ผักกาด ผักกาดหินบ้านเราค่ะ ผักชุนฉาย
อืม
มีสวิตชาร์ด มีเคล มีหลายชนิดค่ะท่านนำมาแจก
อืมหลายชนิดเลยเนาะ แล้วความไว้วางใจล่ะคะ เรา เราเป็นเครือแหเครือข่ายในแต่ละไร่แต่ละสวน เห็น เห็น เห็นหลวงพ่อก็ไม่ต้องไปตรวจใช่ไหมคะ
ท่านก็จะลงเยี่ยม
เราจัดการกันยังไงอ๋อ ท่านก็จะลงเยี่ยม
ท่านก็จะลงเยี่ยมเป็นบางครั้งบางคราว แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนต้องมีคุณธรรมประจำใจ ถ้าคุณทำผิดกฎกติกา คุณก็ไม่สามารถมาขายของที่นี่ได้
อืม
เรียกได้ว่าตลาดนี้เป็นตลาดเดียวในประเทศไทยมากกว่าที่
ค่ะ
ลูกค้าเชื่อถือเชื่อมั่น
ค่ะ
แล้วก็ ลูกค้าก็ไม่เอาเปรียบแม่ค้า แม่ค้าก็ไม่เอาเปรียบลูกค้า
อืม
อันนี้จะเป็นตลาดคุณธรรมจริงๆ ทั้งแม่ค้าแล้วก็ลูกค้า
ขายเองก็
ท่านก็จะสอนว่าถ้าเราโกหกเขาได้อะ
อืม
เราก็โกหกเขาได้ แต่บาปมันก็อยู่ที่เรา เรากล้าไหม เรากล้าแลกไหมที่จะ
อืมๆ <chuckles>
คุณได้เงินไป อ่า หนึ่งบาท สิบบาท ร้อยบาท หมื่นบาท แสนบาท ล้านบาท คุณก็ทุกข์อยู่ดี ถ้าคุณไม่มีคุณธรรมประจำใจ
อืม
ถ้าคุณได้เงินน้อย
อืม
แต่ว่าเงินนั้นได้มาจากการบริสุทธิ์ มันก็จะอยู่กับเราได้นาน สิ่งนี้คือท่าน
อืม
ฟูมฟัก แล้วก็บอกสอนเราตลอดเวลาค่ะ สิ่งที่ท่าน อ่า คอยบอกคอยสอนพวกเรา ก็ทำให้เรา มาถึงวันนี้ได้ ถ้าเราไม่มีเรื่องธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยการค้าขายไม่เป็นแบบนี้แน่นอนค่ะ
นอกเหนือจากการประชุมตามวาระปกติ สัปดาห์เว้นสัปดาห์แล้ว เรื่องพิเศษในการประชุมครั้งนี้ ทีมเครือแหกสิกรรมไร้สารพิษ ได้รวมพลังร่วมกิจกรรมเทศกาลงานกินเจ ณ อุทยานบุญนิยม โดยรับหน้าที่ดูแลแผนกส้มตำค่ะ
ข่าวมรณานุสติ ในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่เมรุเผาศพเฮือนสุดชีวิต ได้มีงานฌาปนกิจคุณแม่ไข่ทิลาธรรม ซึ่งเป็นแม่ของคุณแซมดาวนาวาบุญนิยม ญาติธรรมศรีสะอโศก คุณยายไข่ทิลาธรรม สิ้นลมหายใจไปตามอายุไข ไม่มีป่วยด้วยโรคแทรกซ้อนใดๆ ในวัย เก้าสิบ ปี เมื่อตอนเช้าของวันที่ห้า เวลา ตีห้านี้เองค่ะ ที่บ้านพัก บ้านทำเตา ตำบลทำแข่ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เรียกว่าตายเช้าเผาเย็น ทำตามพุทธประเพณี ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ บัญญัติไว้ว่า ตายเช้าเผาเย็น ไม่ต้องรอแม้ญาติที่เดินทางไกลยังมาไม่ถึง ญาติลูกหลานได้พร้อมใจกันนำศพมาฌาปนกิจยังเฮือนสุดชีวิตที่บวรราชธานีอโศก ได้มีท่านสมณะสองพุทธสถานร่วมแสดงธรรมหน้าศพด้วยค่ะ มีท่านสมณะคำจริงวจีคุตโต หลวงพ่อดวงดี และก็ท่านสมณะเดินดินติขวีโร ได้แสดงธรรมให้กับญาติผู้เสียชีวิตและแขกที่มาร่วมงาน งานนี้นับว่าเป็นงานศพที่เรียบง่าย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ มีเพียงญาติและก็ชาวชุมชนได้จัดน้ำดื่มและของที่ระลึกมาบริการญาติมิตรที่มาร่วมงานเท่านั้นเองค่ะ
สำมะปีข่าวบ้านราช ข่าวแรกข่าวปันสุขสัญจร คุณดาวเพนนาวาบุญนิยม ผู้รับใช้กระท่อมปันสุข ซึ่งก็แจกต่อเนื่องมาทุกวันครั้งนี้เดินทางร่วมกับทีมงานไปแจกมันเทศญี่ปุ่นในหมู่บ้านกุดระงุม ซึ่งอยู่ห่างบ้านราชประมาณ สองกิโลเมตร ซึ่งก็มีชาวบ้านออกมาพูดคุยด้วยความคุ้นเคย ต่างก็ซึมซับวัฒนธรรมการให้ ไม่โลภกับสิ่งของที่มาแจก รู้จักเสียสละ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า การให้ทานเป็นสายเลือดของพระพุทธศาสนา อีกทั้งพ่อครูสมณโพธิรักษ์ สอนให้เรารู้จักการให้ การเอื้อเฟื้อแบ่งปัน การเสียสละ สิ่งนี้ควรสืบสานกันต่อไปค่ะ ข่าวสาธารณสุข ตำบลบุ่งไหมมาเยี่ยมบ้านราช เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทีมท่านผู้อำนวยการสุวารีศรีแสง และคุณหมอโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลวังกลางหุง ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี และผู้ติดตาม หมอจุ๋ม หมอยง ออกตรวจเยี่ยมพื้นที่น้ำท่วมบวรราชธานีอโศก
มาซ้ำเติมอีกนะคะ
ค่ะ ถ้าขึ้นอีกก็คงจะต้องย้ายหมดนะคะ ก็จะเป็นกรรมการชุมชนสั่งย้ายดูความระวังอะไรแบบนี้ค่ะปลั๊กไฟไฟช็อตอะไรแบบนี้
ค่ะ นี่คือสามสิบหลังคาใช่ไหมคะ
ค่ะ โซนนี้นะคะ
ตรงนี้ค่ะที่สองนี่จะเป็นวันที่น้ำขึ้นสูงสุด หลังจากนั้นก็จะค่อยๆลดลง
ค่ะ
ถ้าไม่มีพายุมา
มาเยี่ยมศูนย์อพยพอาคารบวรชั้นสอง พร้อมมอบยาทาน้ำกัดเท้าให้ศูนย์จัดตั้งรักษาพยาบาลชั่วคราว ที่ห้องศิลปะโลกุตระ ทีมงานอสมบ้านราชให้การต้อนรับ จากนั้นก็ไปดูคุ้มตะวันตก คุ้มตะวันออก จากนั้นจึงเดินทางกลับค่ะ ข่าวความคืบหน้าหน่วยบริการล้างจานชุดใหญ่ คุณรักเอื้อหลักเขต ผู้ดูแลแผนกล้างภาชนะที่อยู่อุทยานบุญนิยมในขณะนี้ ก็นำเสนอกับคุณปานลุงผู้ดูแลอุทยานบุญนิยม เรื่องจะคัดแยกขยะไม่ให้ลงทางระบายน้ำได้อย่างไร เพื่อแก้ไขกลิ่นเหม็นของเศษอาหาร และลดปัญหานกพิราบจะมาจิก อีกทั้งลดภาระแผนกล้างจานได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ประหยัดเวลาอีกด้วยค่ะ
คุยปรึกษากันแล้วว่าจะให้ทุกแผนกมีถังขยะของแต่ละคน เช่นขยะหน้าร้านถังขยะดำหน้าร้านเอาเศษอาหารออกให้หมดสองแผนกครัวเอาเศษอาหารออกให้หมดสามแผนกก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านคุณจิมมี่ เศษอาหารคือว่าต้องเอาเศษออกให้หมดนะคะตัวอันนี้จุดสำคัญที่สุด ถึงได้แยกเป็นแผนกค่ะ ต้องเอาเศษออกให้หมดถึงจะมาแผนกล้าง มันจะเบาได้อยู่ประมาณสองชั่วโมง ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
ก่อนงานเจจะเริ่มขึ้น ฐานงานเพาะเผือก คุณชื่นชมธรรมมลิวัน ก็ทำการเพาะลูกเผือกไว้ เพื่อเตรียมกับฐานงานกสิกรรมที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ได้อย่างลงตัวค่ะ เนื่องจากเผือกดูแลรักษาง่าย ไม่ค่อยมีแมลงรบกวน ทำให้เป็นที่ต้องการขยายพันธุ์เป็นจำนวนมาก และที่อาคารบวรชั้นล่าง คุณณัชยาคำพา ผู้ช่วยฐานงานกสิกรรม ก็ช่วยคัดมันหวานสายพันธุ์คูริโอกาเนะ เพื่อขยายพันธุ์ระยะเวลาเก็บเกี่ยวสองเดือนครึ่งก็ได้เก็บเกี่ยวแล้ว ซึ่งก็ตอบโจทย์คนรักษาสุขภาพที่ต้องการลดน้ำหนัก
ค่ะตอนนี้ กำลังแต่งมันนะคะ เพื่อจะเอาไปเพาะค่ะเรียกว่าเพาะเอาเพื่อเอายอดไปปลูก เป็นมันญี่ปุ่น ชื่อคูริโอกาเนะค่ะ เป็นของอาร์ตี้ค่ะ แต่ครูแอดปลูกดินแกจะไปปลูกที่สีมาอโศก กำลังแต่งเพื่อเอาไปเพาะ ให้แตกยอดขึ้นเขาจะแตกหน่อขึ้นมา แล้วก็จะแตกยอด เราจะเอายอดไปปลูกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นับว่าเป็นงานสร้างอาหารตรงกับคำสอนพ่อครูสมณโพธิรักษ์ คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามารสร้างอาวุธ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ